วันนี้เป็นวัน อาสาฬหะ เป็นวันสำคัญมากวันหนึ่งใน ทางพระพุทธศาสนา ถ้าวันนี้ไม่มีไม่เกิดขึ้น พวกเราทั้งหลายก็คงไม่ได้มาอยู่ในสภาพเช่นนี้ วันอาสาฬหบูชา <coughs> นั้น เป็นวันเกิดขึ้นของพระธรรม ในพุทธศาสนาของเรามีโครงสร้าง หลักใหญ่แกนกลางสำคัญอยู่3อัน คือพระพุทธเจ้าต่อมาก็พระธรรม พระสงฆ์ บุคคลผู้ที่ชื่อว่านับถือพระพุทธศาสนา จะต้องปฏิญาณตนเข้าถึงพระรัตนตรัย พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นั่นเป็นคำกล่าวมาตั้งแต่สมัยโบราณ สามอันเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดขึ้นมาคนละระยะระยะกัน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาก่อนความจริงนั้นพระธรรมมีอยู่ตลอดกาล แต่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบ พระธรรมคือ